แต่แขนงในอักขระพยัญชนะสัมผัสประหลาดจะกรอบประสาทและสอนว่าอย่าประมาทจดแสลงลงหน้ากระดาษไม่ได้เก่งฉกาจฉกรรจ์แต่กูแค่อยากจะทำทุกคนจะบอกไม่อยากจะฟังและโอสคูจะเหลือแค่กูที่อยากจะรัน
ยังเศร้าและจำทนมาติดในวังวนเมื่อฉันต้องฟังคนคำพูดที่ทับถมแล้วหวังให้ฉันจมเหมือนมีดที่เสียบแทงฉันถูกย้ำเตือนตลอดว่ามีแต่คนที่เกลียดแกนอกจากแม่ที่รักแกแล้วคำสาปที่สาปฉันอยู่ไม่เคยจะเปลี่ยนแปลงมันท้อแท้บางครั้งก็อยากตายทั้งโลกมันโทษให้ฉันผิดฉันไม่เคยถูกมันอยากนายใช้ชีวิตแบบหายใจทิ้งเพื่อรอแต่ความตายและเสียงกระซิบที่ข้างหูรอบตัวของฉันอย่างเดียวได้
ฉันเป็นคนบาปที่คนทั้งโลกคอยลุมประนามและถาโถมฉันจมกับความสิ้นหวังในใจความทุกข์มากมายที่สั่งสมฉันไร้ศรัทธาในสิ่งใดหัวใจฉันสับสนฉันเพียงต้องการแค่แสงไฟให้ฉันเดินต่อไปในหาฝนจนฉันได้เจอกับแสงสว่างและคำว่าให้อภัยถึงคนรอบตัวจะสบประมาทแล้วบอกปีศาจอย่างฉันควรไล่ไปตายไปฉันมีโอกาสให้กลับใจฉันได้โอกาสให้กลับตัวฉันกลายเป็นคนที่กลัวต่อบาปและชีวิตฉันก็เปลี่ยนไป
ไม่เคยเฟกตั้งเพราะเอาแต่เฟกคำกูทำไปตามคิดสปีดไปจนเช้าเอาที่เซฟโซนตะโกนบนเวทีคนบอกกูแมนดรีมเลยแทบกูทำกูมีแต่ฟลอร์แต่กูโชว์ทำตั้งแต่โลไฟไปจนโนสตาร์ตอนกูเวิร์คฮาร์ดแต่มาไลฟ์สไตล์แล้วมึงทำได้แค่มองแต่กู fly high
บอกกูสายฮาแต่กูแค่มาแปลกและถ้ามึงอยากได้บีทฟรีกูคงไม่มีไว้แจกหมาอย่าหาทำว่าคำกูตบพวกมึงสมาร์ทแตกกูมองว่าแรปมึงหมาไม่กูเลยไม่ได้ให้มึงไปหาฟัง
จบลงไปอีกวันกับบรรยากาศที่เงียบสงบอยากจะลืมทุกสิ่งที่ผ่านและทุกปัญหาที่ต้องประสบแบกความฝันเอาไว้บนบ่าแต่เก็บภาระเอาไว้ตรงอกจะตั้งความฝันเอาไว้ตรงหน้าแต่ยามที่ล้าก็มีความสุข